สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงธาราวดีชวรุ่ง จักษุแพทย์จอประสาทตาและน้ำวุ้นตา ประจำศูนย์โรคตาโรงพยาบาลลาดพร้าวค่ะ ในวันนี้หมอจะมาพูดถึงเรื่องโรคเบาหวานขึ้นจอประสาทตาค่ะ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าเบาหวานขึ้นจอตา เบาหวานขึ้นจอตานะคะ เป็นภาวะที่เกิดจากโรคแทรกซ้อนในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานค่ะ ซึ่งโรคนี้ทำให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานมีการสูญเสียการมองเห็นได้มากที่สุดค่ะ สาเหตุในการเกิดโรคเบาหวานขึ้นจอตานะคะ ก็เกิดจากการที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงเป็นระยะเวลานาน จนส่งผลทำให้หลอดเลือดเล็กๆ บริเวณจอประสาทตาเกิดการเสียหายทำให้มีการรั่วของสารน้ำของเส้นเลือดออกมาค่ะ นอกจากนี้สามารถเกิดได้ในผู้ป่วยที่มีโรคร่วม เช่นความดันโลหิตสูง แล้วก็ไขมันในเลือดสูงค่ะ แล้วก็ในผู้ป่วยที่มีการสูบบุหรี่ค่ะ ระยะของเบาหวานขึ้นจอประสาทตาสามารถแบ่งได้เป็น 2 ระยะค่ะ ในระยะที่ 1 ระยะที่ยังไม่มีเส้นเลือดเกิดขึ้นใหม่ ในระยะนี้เส้นเลือดจะมีความผิดปกติป่งพองขึ้น มีการรั่วของสารน้ำของเลือดออกมาได้ มีการอุดตันทำให้เกิดการขาดเลือดได้ของจอประสาทตานะคะ ถ้าหากคนไข้ยังไม่ได้รับการรักษาควบคุมระดับน้ำตาลเบาหวานโรคจะพัฒนารุนแรงยิ่งขึ้นดำเนินไปจนสู่ระยะที่ 2 ค่ะ ในระยะที่ 2 จะมีเส้นเลือดผิดปกติงอกขึ้นนะคะ ในระยะนี้จอประสาทตาจะมีการขาดเลือด ร่างกายจะพยายามสร้างเส้นเลือดใหม่ขึ้นมา ซึ่งเส้นเลือดใหม่เนี่ยจะมีความอ่อนแอ แล้วก็ผนังที่ไม่แข็งแรงเปราะแตกง่ายนะคะทำให้สามารถเกิดเลือดออกในน้ำวุ้นตาได้ค่ะ